ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าหาอยู่หากินครับ จุดมุ่งหมาย ก็คือมาหาดอกกระเจียวนะครับ ซึ่งเป็นดอกกระเจียวป่า ซึ่งยังไม่รู้นะครับ ว่ามื้อนี้จะมีหรือบ่มีจะเกิดหรือบ่เกิดนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกได้ 2-3 มื้อนะครับ แต่ว่า มื้อสภาพป่านะครับแปรนเติร์ดครับผม เพราะว่าไฟไหม้ป่า ก็บ่รู้ว่ามันจะเกิดหรือบ่เกิดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันไปเลยครับผม ครับผมวันนี้ครับดอกกระเจียวดอกแรกของปีนะครับ ดอกแรกของปี 2566 นะครับผม วันนี้มาหาดอกกระเจียวนะเป็นดอกกระเจียวป่านะครับ ถือว่าเป็นดอกแรกของปีแล้วเนี่ย ฝนตก มา อีสานบ้านเฮามื้อน้องกินนะครับผม ดอกแรกของปีครับ ลุ้นกันไปเลยครับว่าวันนี้ผมจะมาหน่อยอะไรไปเลยครับผม เจออีกแล้วครับผมเนี่ย โอ้ดอกกระเจียวมันเกิดแล้วครับ ฝนบ้านผมเพิ่งจะตกได้2 มื้อนะครับ แต่ว่าดอกกระเจียวลอยเกิดก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมเข้าใจว่า ให้ฝนตกก่อนแล้วค่อยจะขึ้นมานะครับ อีกดอกหนึงครับ แต่กับทางด้านนี้ครับผมนี่ ยังไม่ได้ใส่เสียมนะครับเอาเสียมมาอยู่แต่ยังไม่เฮ็ดด้ามใส่ ช่วงนี้ ใส่มีดไปก่อนครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามๆเลยครับผม ดอกกระเจียวป่าครับ เจออีกดอกหนึงครับผมนี่ โอ้ ดอกเริ่มจะบานนะครับ เจียวป่านะครับผม เทื่อแรกของปีนะครับ นี่ครับ ใช้ได้อยู่ครับผม ดอกหนึงครับ นี่ ดอกงามๆเลยครับผม ลวกกินกับป่นกับแจ่วแซ่บนะครับ ถือว่าเป็นมื้อแรกเทื่อแรกของปี 2565 นะครับ ครับการหาอยู่หากินหาดอกกระเจียวป่าครับ นี่ครับเจออีกแล้วครับนี่ ดอกกำลังโผล่ขึ้นมานะครับ มันหาง่ายนะเพราะว่ามันเปลี่ยน ปีที่เราผมมานี่ไฟบ่ไหม้ป่านะจุดนี้ไฟบ่ไหม้ มันก็จะหายากเพราะว่ามันรกนะครับ แต่ปีนี้มาไฟไหม้ป่านะนี่ หาง่ายนะเดี๋ยวไปเห็น ไปง่ายเลยครับผมถ้ามันเกิดก็จะเห็นเป็นสีแดงๆนะเพราะว่าเป็น ที่สังเกตง่ายเลยนะครับ เจออีกแล้วครับผมเนี่ย มีดจิ้มไว้แล้วนะ ดึงเลยครับ ดอกกำลังงามนะครับผมเนี่ย อ่อนๆเลยครับ สังเกตเห็นง่ายนะครับ ด้านหน้านะครับ เจออีกแล้วครับ ดอกแดงๆนะครับหาง่ายเพราะว่าไฟไหม้ป่าป่ามันเปลี่ยนนะ เอามีดมาเสียมก็เอามาแต่ว่าไปเอาเป็นดวงมานะ ยังบ่ทันหาดามใส่ ลองถอดออกก่อนครับ ถอดได้บ่ โอ้ขาด ได้ส่วนปลายอยู่ครับ ย่างหาดอกกระเจียวมานะครับก็เลยคิดพ้อผักหวานตัวนี้นะครับ คิดว่าไฟไหม้มันน่าสิโป่งนะครับโป่งอีหลีครับ ยอดงามนะยอดใหญ่ ยอดนี้เอาบวบเลยครับ โอ้ยอดงามแห้งนะ หลายอยู่ครับ เก็บเบิดนี้ก็สิได้ กำไม่ง่ายพอแล้วครับเนี่ย นี่ครับ งามนะครับ ผักหวานป่านะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บมาเบิดแล้วครับเนี่ยให้เบิ่งตัวอย่างจักหน่อยครับผม ดอกหนึงครับ ดอกงามอยู่นะครับ มีจิ้มเอาเนี่ย ในเบิดแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ทางด้านนั้นนี่ครับเนี่ย สังเกตบ่ดีก็สิบ่เห็นนะครับเนี่ย ดอกหนึงน้อยๆนะมันโผล่ขึ้นมา ดอกน้อยๆนะครับ งามนะเนี่ยเต็มๆเลยครับ นี่ครับเจออีกแล้ว ชุดนี้นะครับนี่ สองดอกนะครับ นี่ครับ ใส่เมียดง่ายขึ้นมานะครับ ใส่ได้อยู่ครับ นี่ ใส่ได้อยู่ครับผมอีกสองดอกเติมกันครับ เจออีกดอกนึงครับ ถ้าบ่สังเกตดีก็จะบ่เห็นนะเพราะว่ามันยัง โผล่ขึ้นบ่ยาว โผล่ขึ้นยังบ่หลายแล้วนี่ ดอกนึงนะครับ กระเจียวนะครับ ฝนตกได้ 2-3 มื้อแล้วครับ ไฟไหม้ป่าก็ถือว่าโดนเติบแล้วนะ พอดีมีฝนมานะ ดอกกระเจียวเริ่มโป่งครับ นี่ครับผม ดอกงามๆนะครับ อ่อนๆเลยครับ ดอกนึงครับ เป็นดอกที่งามอยู่นะครับผม เจออีกแล้วครับผมนี่ งามนะครับ นี่ครับดอกงามๆครับผม เจออีกแล้วครับ ดอกนึงด้านหน้านะ โอ้ แต่มันไฟบ่ไหม้ป่านี่หกแห้งนะ นี่ไฟใหม่นะ ดอกนึงงามๆครับ กระเจียวป่าครับผม เทื่อแรกของปีเลย นี่ครับ เจออีกดอกนึงครับโอ้งามๆเลย ดอกไงดอกสมบูรณ์ครับเนี่ย สวยๆเลยครับผม งามอยู่เลยครับ ดอกนี้ครับ ใช้ได้อยู่ครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกงามดีอยู่ครับนี่ ลวกกับแจ่วแซ่บๆครับผม เจออีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้เกิดเป็นคู่นะครับผม สองดอกนะครับ นี่ดอกแรกนะครับนี่ดอกที่สองครับ งามๆนี่ครับ มีดจิ้มไว้แล้วครับ ดึงเอาเลยมัน โอ้ตัวนี้ขาด จิ้มบ่เลิกนะครับ ตัวนี้น่าจะได้เต็มๆอยู่นะ งามอยู่ครับผม สภาพป่านะครับ ไฟไหม้หาง่าย เห็นง่ายนะครับปีที่แล้วนี่มันหกไฟบ่ไหม้นะครับ เจออีกสองดอกครับผมนี่ มันใกล้ๆครับนี่ กำลังงามๆเลยครับ นี่ครับสองดอกงามๆนะครับ เอามีด ไงไว้แล้วนะครับ โอ้ได้เต็มเลยแล้วนี่ งามเลยครับผม จุดนี้ก็ดอกงามอยู่ครับเนี่ย โอ้ ดอกงามๆดอกสวยๆครับ ดอกใหญ่ดีครับ จุดนี้ก็ดอกงามนะครับถึงจะเป็นดอกน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่า เป็นดอกที่ งามดีนะครับ ดอกนึงครับนี่ จิ้มไปแล้วครับ ในส่วนเต็มๆเลยครับ ดอกงามๆนะครับผม ดอกน้อยๆนะครับเนี่ย บ่สังเกตดีก็บ่เห็นนะครับ ต้อง สังเกตดีๆนะครับผม แต่ป่ามันแก่มันหาง่ายอยู่ครับ สังเกตบ้าง หาพอง่ายนะครับนี่ครับ ดอกน้อยๆนะครับ แล้วก็ทั้งนั้นครับนี่ แดงๆนะครับแม่นอีกครับ ดอกน้อยๆก็งามอยู่ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ โอ้งามเลยครับผม นี่ครับ ดอกน้อยๆนะครับ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอ้งามเลยครับ แล้วด้านหน้าอีก มีจิ้มไปคือกันครับ นี่ครับ ดอกอ่อนๆงามๆนะครับ ด้านหน้าอีกครับ ดอกเริ่มบาน มันเกิดจน บานแล้วก็มีนะนี่ ดอกนึงครับนี่ นี่ครับ งามดีครับผม อีกดอกนึงครับนี่ กินไปแล้วครับ นี่ครับผม งามครับ ดอกนี้ก็งามครับ จิ้มไปแล้วนะแต่ว่าบ่ได้จิ้มเลิกนะครับ ดึงยากจักหน่อยนึงครับผม นี่ดอกงามๆครับ นี่ครับกำลังโผล่ขึ้นมา เกือบบ่เห็นครับ เห็นปลายนิดเดียว นี่ครับดอกงามๆนะครับ ดอกยังไม่ได้โผล่มาจาก ตรงนี้นะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยดอกอยู่ด้านใน อีกดอกนึงครับเนี่ย จะดึงได้โอ้แต่ว่าเอามีดจิ้มดีกว่าครับ จะได้ดึงง่ายขึ้นครับ นี่ อีกดอกนึงงามๆนะครับผม เจอแล้วนะครับ เจอแล้วอีกหนึ่งดอก นี่ครับงามๆ นี่ ดอกงามๆเลยครับ นี่จิ้มลงไปครับผม ดอกงามๆเลยครับ อวบๆนะครับผม นี่ครับ ดอกนี้ก็งามดีครับ ละเอียดส่วนปลายมันครับ นี่เป็นนออยู่นะครับ ดอกยังไม่พ้นแต่ว่า ลวกกินกับแซ่บด้วยกันครับ นี่ คัน หญ้าหกหรือว่าใบไม้ต้นไม้มันโป่งนะครับเนี่ย ไฟไหม้แล้วมันก็โป่งขึ้นมาใหม่นะ คันปลาหกหรือว่า ใบไม้มันโป่งขึ้นหลายภูมิใหญ่ก็จะบ่เห็นนะ ก็สิบานแก่ถิ่มแต่นี่เห็นก่อนครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ งามๆเลยครับผม แล้วก็ ฟังด้านนี้นะครับ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆครับ นี่ อีกดอกนึงครับ อีกดอกนึงครับผม โอ้ ดอกงามๆเลยครับ สมบูรณ์ดีครับ นี่ครับดอกกำลังงามเลยครับ ดอกงามดีครับ อันนี้ดอกบานนะครับ ยังว่านแก่นะครับ ว่าเพชรกินได้อยู่ครับผม อีกดอกนึงงามๆครับ ดอกงามดีนะครับ ดอกนี้นะครับ ดอกน้อยๆนะครับ ถือว่างามนะครับผมเนี่ย ครับผมกับวิธีการหาอยู่หากินในมื้อนี้นะครับ มาช่วงแลงๆนะครับ หลังเลิกจากเวียกจากงาน มาแบบฟ้าวๆนะครับ มาแบบบ่คิดว่าสิได้หยังไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ แต่ปรากฏว่ามื้อนี้โคตรฟลุกเลยครับผม บ่คิดว่าดอกกระเจียวจะออกนะครับ ขึ้นมาเลาะขึ้นมาสำรวจเบิ่งซื่อๆนะครับ ผม ป่าที่เคยเก็บซุปีนะครับ มาปีนี้ก็ ขึ้นมาเป็นเทื่อแรกนะครับ หลังจากที่ ไฟไหม้ป่าก็ถือว่าโดนแล้วนะครับนี่สภาพป่านะครับ ไฟไหม้ป่า วันนี้ประมาณจัก 2-3 มื้อที่ผ่านมานะครับ มีฝนตกนะครับ แต่ว่าก็บ่แห้งปานใดหรอกครับมีแต่ลม ฝนบ่เท่าใดนะครับลมหลาย ครับบางบ้านก็ได้รับความเสียหายนะครับ เพราะว่ามันเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ มันก็จะมีฝนแน่มีลมแน่แหละครับ เป็นแบบนี้ซุปีนะครับ มื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสนะครับ หลังเลิกเวียกเลิกงานแลงๆนะครับขึ้นมา รอเบิ่งนะครับ ปรากฏว่าดอกกระเจียวเกิดแล้วนะครับ บางดอกก็จนเฒ่าจนแห้งไปนะ เพราะว่า มันเกิดมาแล้วบ่มีคนมาหามันก็แห้งมันก็เฒ่าไป แดดเผาไปนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่ามานอยู่นะครับ ในดอกกระเจียวก็ได้ตุ่มใหญ่ๆนะรวงใหญ่เลยนะครับ หลายนะครับ ดอกงามๆนะครับนี่ตุ่ม แล้วก็เป็นที่ยังบ่โผล่จาก เพิ่นเอิ้นว่ามันเป็น นอนะครับ ดอกอยู่ข้างใน บ่โผล่ก็มีนะครับถือว่าได้หลายเติบนะครับเทื่อแรกของปีก็ถือว่ามานอยู่ครับผม แล้วก็ยังได้ผักหวานอีกกำนึงนะครับผักหวานนี่บ่ต้องใจมาหาเก็บนะครับ เพราะว่ามันอยู่ป่าดอกกระเจียวนะครับ ย่างผ่านไปเห็นก็เลยเก็บเอานะครับ ก็ได้กำเยอะๆเลยครับผม ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพบพ้อกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สุขสบายดีกันสุขสุขคนบ่เจ็บบ่จน เงินทองเตรียมถุงเตรียมทาไปแล้วสวัสดีครับ